สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปบุกสวนทุเรียนหมอนทองของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยะลาที่กำลังออกผลสวยๆงามๆและรอเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตในอีกไม่นานนี้ครับ ตำบลบ้านแหลอำเภอทานโตจังหวัดยะลาเป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกทุเรียนหมอนทองเป็นจำนวนมากชาวบ้านที่นี่นะครับประกอบอาชีพทำสวนยางพาราผสมผสานกับสวนทุเรียนลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปส่วนใหญ่นะครับจะเป็นป่าเขาเนินสูงและภูเขาเตี้ยสลับซับซ้อนจะมีพื้นที่ราบเพียงเล็กน้อยมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติและมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำเกษตรโดยเฉพาะการทำสวนทุเรียนนั่นเองครับ ในแต่ละวันทั้งเช้าและบ่ายแบยาหรือนายซากาลิยายามูซานอจะใช้เวลาอยู่กับการดูแลสวนทุเรียนที่ตนมีอยู่หลายสิบไร่ครับบนพื้นที่เนินเขาซึ่งช่วงนี้นะครับทุเรียนก็ได้ติดลูกแล้วอีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะถึงกำหนดตัดผลทุเรียนแล้วครับโดยช่วงนี้นะครับสิ่งที่ชาวสวนทุเรียนต้องทำก็คือการดูแลผลทุเรียนให้สมบูรณ์สวยงามป้องกันกิ่งที่จะหักจากน้ำหนักผลทุเรียนที่เพิ่มขึ้นและแรงลมอีกทั้งนะครับป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชมาทำลายผลทุเรียนเอาละครับถึงเวลาที่ผมจะไปบุกสวนทุเรียนหมอนทองบนที่สูงของแม่ยากันแล้วนะครับไปดูวิธีการดูแลผลทุเรียนให้มีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการแม่ยาเราเตรียมพร้อมแล้วครับไปกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านแหลอำเภอทานโตจังหวัดยะลานะครับวันนี้ เราจะมาบุกสวนทุเรียนของชาวบ้านในพื้นที่นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับก็ ทุเรียนก็ได้ให้ผลออกมาเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ลูกทุเรียนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับผู้ชม ก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับประมาณนี้ครับ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเกษตรกรต้องคอยดูแลนะครับให้ ลูกทุเรียนเนี่ยมันสมบูรณ์มีขนาดที่ตลาดต้องการนะครับดังนั้นแล้ววันนี้เนี่ยจะพามาดูวิธีการดูแล นะครับบริหารจัดการ ลูกทุเรียนนะครับ ให้มีเขาเรียกว่ามีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็ให้มัน สามารถอยู่ได้จนถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่าปัญหาที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งของเกษตรกรในพื้นที่นะครับสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนนะครับก็คือ ลูกทุเรียน ร่วงแล้วก็กิ่งที่รับน้ำหนักของลูกทุเรียนนะครับมันหักวันนี้ก็จะมีการ เขาเรียกว่าเป็นการผูกเชือกนะครับผูกเชือกซึ่งเป็นวิธีการที่ชาวสวนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ย ใช้กันแทบทุกส่วนครับเพราะว่า ทุเรียนที่นี่นะครับมันมีจำนวนมากนะครับ แล้วกิ่งมันเนี่ยบางครั้งมันรับน้ำหนักไม่ไหวทุเรียนเยอะเกินหักนะครับพอหักเข้ามานี่ ก็คือเสียหายนะครับดังนั้นแล้วก็ต้องมีวิธีการที่เขาเรียกกันว่า ผูกเชือกนะครับ วิธีการนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าเขาทำกันแบบไหนครับ สวนทุเรียนอะไรครับเบีย
ทุเรียนหมอน
หมอนทอง
ทั้งแปลงเลยครับ
หมอนทองทั้งแปลงเลยนะครับ
ทั้งแปลงเลย
กี่ไร่ครับตรงนี้เบีย
ประมาณ3 ไร่
3 ไร่นะ
ครับ
ตรงนี้คืออยู่ติดริมถนนเส้นหลักที่จะเดินทางไปตรงเลยนะ
ติดถนนครับ ครับครับ
ซึ่ง วิวทิวทัศน์สวยมากเลย
ครับ
แล้วก็พื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้ครับผู้ชม
ครับ
ไม่ใช่เป็นที่ราบนะเบียนะ
ครับ
จะเป็นที่แบบเป็นเนินขึ้นแบบสูงชันมากผู้ชมนี่เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ครับ
เริ่มหอบแล้ว
<laughs>
ช่วงนี้เป็นช่วงการดูแลรักษาผลทุเรียนใช่ไหมครับเบีย
ครับต้องดูแลขยายผล
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับผลทุเรียนเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ทุเรียนอายุ
ประมาณ
หลังจากบานก็80 วัน
นี่80 วันแล้วใช่ไหมอ๋อแล้วมันกี่วันถึง
ครับหลังจากบาน
จะเก็บเกี่ยวอ๋อ120
120 วัน
วันนี่คือเกินครึ่งทางมาแล้วนะครับคุณผู้ชมทีนี้
ครับ
เขาบอกว่าจะต้องมีการผูกเชือกโยงเชือก
โยงเชือก
เพื่ออะไรครับเบีย
เพื่อไม่ให้กิ่งมันหัก
อ๋อปัญหาที่เจอคือถ้าไม่มีการผูกเชือกนี่คือ กิ่งมันรับน้ำหนักลูกไม่ไหว
น้ำหนักไม่ไหว
เพราะว่าลูกนึงนี่คือหมอนทองนี่ตกลูกประมาณกี่โล
ประมาณ3 โลขึ้นไป
3 โลขึ้นไปแล้วกิ่งนึงเนี่ยเรามันมีประมาณกี่ลูกไปยะ
กับ กิ่งก็ถ้า ทุเรียนมันไหลลูกก็ตัดทิ้ง
อ๋อต้องตัดแต่งนะครับ
ตัดแต่งทิ้ง
คือในส่วนหนึ่งคือลูกมันออกเยอะแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ส่วนหนึ่งคือเราตัดทิ้งไปบางส่วน
บางส่วน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเอาเชือกโยงผูกไว้
โยงครับ
คือเรียกได้ว่าทำทุกวิถีทาง
ครับ
เพื่อที่จะรักษาให้มันเสียหายน้อยที่สุดนะพี่ยานะ
ครับผมครับ
บรรยากาศ ร่มรื่นมากนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะมีพี่ๆ ทีมงานของเมยานะครับที่ดูแลสวนนะ
ครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาผูกเชือกโยงเชือกแล้วก็จะมี
พ่นทางใบ
พ่นใบ
พ่น
พ่น
ผลทุเรียนน่ะไม่ให้น้องเจาะ
อ๋อไม่ให้หนอนเจาะ อ๋อวันนี้เราจะดู
ครับ
2วิธีนะคุณผู้ชมมีพ่นลูกเลยนะ
ครับ
ไม่ให้หนอนเจาะ เพราะว่า ลูกทุเรียนเนี่ยหนอนชอบมากเลยนะ
ครับ
นอกเหนือจากทุเรียนหมอนทองและใบยาปลูกสายพันธุ์อะไรอีกครับ
แปลงสี่แปลงนี้หมอนทองหมดเลย
หมอนทองหมดเลยก็ทำไมเราเลือกปลูกหมอนทองอย่างเดียวครับเบียร์
ครับ เพราะระยะเจาะอะไรขายตรงตลาดเลย
อ๋อขายตรงตลาดเลยนะครับอ๋อก็คือแสดงว่าพอผลทุเรียนครบตามอายุ120
ครับ
วันปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็จะมี นายทุนมารับซื้อที่นี่เลย
พอดีกลุ่มน้ำเขียวอยู่ที่ทันโต
อ๋อเป็นกลุ่มนะครับ
ครับ
แล้วเขามีการตรวจสอบคุณภาพทุเรียนจากสวนเรายังไงบ้างครับเบียร์
ก่อนตัดนี่แก ทางกลุ่มเข้ามาดูว่า ให้ตัดเปอร์เซ็นต์เนื้อเท่าไหร่
อ๋อ
เนื้อเข้มเนื้ออ่อน
ครับ
เข้ามาดูก่อน
ก็เรียกได้ว่า ถ้าซื้อทุเรียนผ่านกลุ่มเนี่ยน้ำเขียวเนี่ย
ครับ
มั่นใจแน่นอนเลยนะ
ครับทุเรียนพรีเมียม
ทุเรียนพรีเมียมนะวันนี้ครับได้มาดูทุเรียนพรีเมียมนะครับ
และก็ทุเรียนสะเด็ดน้ำ
ทุเรียนสะเด็ดน้ำด้วย
ครับครับ
คือเห็นสภาพพื้นที่ แปลงทุเรียน ก็บอกแล้วครับคุณผู้ชมพรีเมียมจริงๆครับเราขนาดแปลงยังดูสะอาดยังดูสวยงามน่าเดินมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เห็นอยู่นี่นะครับผู้ชมก็จะเป็น กิ่งต้นทุเรียนนะครับ ที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่านี่ครับ เนื่องจากว่า
อยากไม่ใช่
สภาพ อากาศสภาพแวดล้อมแถวนี้นะครับ เป็นป่าเขานะครับ แล้วก็เวลามีฝนตกเวลามีลมเนี่ยก็จะแรงมากผู้ชมเนี่ยนี่คืออุปสรรคที่เกษตรกรก็พบนะครับ ก็คือกิ่งหักนะครับ ผู้ชมคิดดูนะครับเนี่ยกิ่งเนี่ยใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ ยังหักลงมาได้เลย นี่โชคดีนะครับ กิ่งนี้ใบยาไม่มีลูกนะ
ไม่มีลูก
นี่คือเหตุผลที่ว่า ชาวสวนทุเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องโยงเชือกผูกเชือกเพื่อ
ครับ
ดูแลกิ่งที่รับน้ำหนักลูกอยู่
ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงมรสุม
มรสุมใช่ไหมครับ
ครับครับ
อย่างสมมุติว่าทั้งสวนนี้ถ้าเราไม่มีการผูกโยงเนี่ย ใบยาจะเกิดอะไรขึ้น
เสียหายเยอะเสียหายเยอะเลย
เสียหายเยอะมันก็จะตกหักมาแบบนี้นะ
ครึ่งครับครึ่งหนึ่งเลย
พอหักลงมาเสร็จปุ๊บลูกทุเรียนก็กำลังขนาดนี้ก็คือทิ้งเลย
ยังไม่แก่ ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ การผูกเชือกโยงเชือกกิ่งทุเรียนเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญที่สุดเลยใบยานะ
ครับครับครับ
ทุเรียนหมอนทองเป็นทุเรียนสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมรับประทานกันมีรสชาติหวานมันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเป็นที่นิยมปลูกกันมากในหลายประเทศที่มีอากาศร้อนที่นิยมปลูกในประเทศไทยมีหลายสายพันธุ์นะครับมีคุณประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างนำมาเป็นผลไม้ใช้รับประทานก็ดีใช้ประกอบอาหารต่างๆก็ดีและทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆได้อีกด้วยแล้วครับ
ผู้ชมครับดูในมือผมสินี่คือลูกทุเรียนผลผิวสวยงามนะครับผู้ชมครับแต่ว่าผมไปเจอมันหล่นอยู่บนพื้นนะครับไปหยิบขึ้นมาไปมาถามใบยานะครับว่าเนี่ยลูกสวยขนาดนี้ไม่มีหนอนเจาะไม่มีเชื้อราไม่มีอะไร มันร่วงหล่นมาได้ยังไงครับใบยา
ครับเพราะช่วงที่ก่อนที่หล่นนั้นทุเรียนมันออกยอด
อ๋อครับแล้วก็
แล้วก็พอออกยอดแล้วน้ำเลี้ยงมันไม่พอส่งขึ้นบน แล้วก็อันนี้มันขาดน้ำเลี้ยง
อ๋อหมายความว่า
เลยต้องหล่น
ต้นทุเรียนต้นหนึ่งคือมีทุเรียนลูกทุเรียนหลายลูก
ครับ
แต่ลูกนี้เป็นลูกที่ทางต้นเนี่ยทางต้นแม่เขาประมวลแล้วว่าเขาดูดน้ำมาเลี้ยงลูกไม่พอเพราะลูกเขาเยอะ
ครับ
ลูกไหนที่ว่าเขาเลี้ยงน้ำไม่ไหวเขาก็
ร่วงลง
จะสลัดลูกทิ้งไปเลยตามธรรมชาติ
ครับ ครับครับ ครับครับ
อ๋อมีแบบนี้ด้วยนะครับผู้ชมครับเสียดายนะครับอันนี้ถ้าเกิดโตผลใหญ่เนี่ยทรงนี้จะอยู่
ครับ ครับ 2 กิโล
เกรด 2 กิโลเกรดอะไรครับอาจารย์
2 กิโลนี่รู้จิ๋ว
อันนี้จิ๋วนะ
จิ๋ว50 บาท
คือทรงเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เป็ดเข้เว้ย
มันเบี้ยวนะแต่ถามว่าเนื้อสวยแต่ว่า
ไปทางเบี้ยว เนื้ออร่อยเหมือนกัน
ดูจากรูปร่างก็คือ
ครับ
ถ้าส่งออกนี่คือไม่ได้อาจารย์นะ
อันนี้ส่งออกไม่ได้ขายตลาดอย่างเดียว
ทุเรียนที่ส่งออกนี่มันจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนไปยา
A B A B นี่5 ฟู
AB นี่คืออ๋อมีพลู5 พลู
นี่ ฟู5ฟู5 ฟู
ที่เราส่งออกนอกนะอ๋อ
ครับครับ
แล้วก็ราคาก็จะสูงเลย AB
สูงครับ
แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเกรดต่ำลงมาอีก
อันนี้ต่ำที่สุดเลยจิ๋ว
ต่ำที่สุดนะครับแสดงว่าแม่มันเลือกถูกแล้วครับเลือกสลัดลูกตัวที่ถูกที่สุดนะครับเอาลงมาแล้วก็เก็บไว้5 ภูไว้ข้างบนนะอันนี้คือธรรมชาติเขาสร้างมาแบบนี้นะครับเอาละครับ
ครับครับ
นี่ผู้ชม ทีมงานบรรยายขึ้นไปแล้วนะครับผมคุยกันแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นไปแล้วครับข้างหลังผมนะครับนี่ก็จะเห็นเป็น นำเชือกครับเป็นเชือกอะไรครับบรรยายที่เห็นอยู่เนี่ย
เชือกอะไรไนลอนฟาร์มไนลอนไหม
เป็นเชือก อ๋อเป็นฟาร์มไนล่อนสำหรับงานทุเรียนเลยใช่ไหมครับเบยา
งานทุเรียนครับ
นี่เขาขึ้นไปผูกใช่ไหมครับเบยา
ครับครับ
อ๋อผูก ผูกที่กิ่งแล้วก็ไปโยงเข้ากับลำต้นเพื่อให้น้ำหนักที่กิ่งทุกกิ่งเนี่ยกระจายไปสู่ลำต้นเพื่อที่จะไม่ให้มัน
ลำต้นครับ ครับ
หักเวลา
ครับ
ลมมานะครับนี่ก็ต้องใช้แรงงานคนนะครับขึ้นไปแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ไปยานะ
ครับ
คนไม่เคยผูกนี่คือ
พูดไม่ได้
ผูกไม่ได้ผูกไปดีก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไร
<laughs> นี่ครับผู้ชมขึ้นไปแล้วนะครับโน่นครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ไม่ควรมองข้ามมายานะ
ครับ
ไอ้มายายังไงครับเคล็ดลับวันนี้ ในส่วนของ
เฉพาะต้นนี้กิ่ง
กิ่งที่กำลังจับอยู่เนี่ยผู้ชมเห็นไหมเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
เป็นกิ่งแนวตั้งเป็นกิ่งแนวตั้ง
กิ่งทุเรียนเนี่ยครับมันจะเป็นแนวนอนนะครับนี่ครับนี่แล้วก็มันจะมีนี่ขึ้นมา หนึ่งกิ่งนะครับซึ่งเป็นกิ่งแนวตั้งและสมบูรณ์มากผู้ชมนี่ดูเหมือนกับไอ้ต้นใหม่นะเหมือนกับต้นใหม่ต้นหนึ่งมาวางบนนี้มายาบอกว่าไอ้นี่ ต้องเอาออก
ต้องออกกินปุ๋ยเยอะ
ต้องตัดออกเพราะว่า ต้นเนี่ยแทนที่มันจะไปเลี้ยง
มันขึ้นงั้น
กิ่งพวกนี้นะ มันมานี่เลย ทำให้ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยผู้ชมกิ่งนี้สมบูรณ์มากฉะนั้นเราต้องตัด
ต้องตัด
เราตัดเลยครับเปียต้องตัดออกเลยนะ
อันนี้กิ่งหนึ่ง
นี่โอ้โหมีอีกผู้ชมต้องตัดออกนะครับอย่าไปเสียดายนะครับนี่ปุ๊บตัดแล้วครับ
เราดูติ่ง
ลองดู
ไม่มี
ได้ครับ
ทางไกลลืมเอามา
ไม่เป็นไรโอ้โห นี่ถ้าไม่ตัดนี่คือแบบเขาจะแย่งอาหารนะครับผู้ชมนี่เขาเรียกว่ากิ่งตั้งนะครับไม่เอานะครับเอาออกนะครับต้นนี้อายุกี่ปีครับเปีย
ตรงนี้3 ปี
นี่ครับ นี่ครับแบบนี้ต้องออกครับผู้ชม
เราออก
นี่ครับสมบูรณ์มากเลยนะนี่ครับผู้ชมนี่วางไปแล้วก็ไล่มาดูนะครับนี่ครับ
อันนี้กิ่งหนึ่ง
นี่ครับนี่ครับเป็นกิ่งแนวตั้งนะครับแบบนี้ต้องเอาออกครับเปียบอกเราจะเอาเฉพาะกิ่งแนวนอนนะครับกับแนวราบนะครับ
เอาออก
นี่ผู้ชมเห็นไหม นี่ครับผู้ชมนี่กิ่งนึงเนี่ยกิ่งที่ดีก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะไม่ให้เขามีกิ่งเลยนะเบียนะถ้ามีออกมาคือตัดเลย
ครับ ตัดเลย
เราจะ เคลียร์ให้หมดเพื่อจะให้เหลือแค่ส่วนปลาย
ผมไป
เพื่อที่จะให้เขาไปเลี้ยงส่วนปลายแล้วก็ออกผลตรงนี้
ครับ
วันที่ก็ออกตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มีครับ
นะครับนี่คือการตัดแต่งกิ่งที่ถูกต้องนะครับของสวนทุเรียนนะครับนี่ ในการ ตัดแต่งเพื่อที่จะพ่น ลูกทุเรียน
ในทุกๆ10 วันนะครับคนงานในสวนใบยาจะทำการพ่นยาพ่นสารอาหารให้กับผลทุเรียนเพื่อให้ผลทุเรียนมีคุณภาพและป้องกันหนอนและแมลงมากัดกินผลทุเรียนภายในสวนครับเพราะถ้าปล่อยให้หนอนและแมลงมาเจาะทำลายได้ผลทุเรียนจะไม่มีคุณภาพราคาจะตกต่ำและอาจจะร่วงลงมาก่อนถึงเวลาเก็บเกี่ยวนั่นเองครับ การโยงเชือกระหว่างกิ่งกับลำต้นถือว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนจำเป็นต้องทำครับโดยการใช้เชือกสำหรับโยงกิ่งทุเรียนมีลักษณะคล้ายกับเชือกฟางแต่เชือกโยงกิ่งทุเรียนจะมีคุณภาพพิเศษที่เหนือกว่าเชือกฟางธรรมดาก็คือความเหนียวความแข็งแรงความทนทานต่อแรงลมได้ดีและสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่าเชือกฟางแบบปกตินั่นเองครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้ที่ เรียกได้ว่าอยู่เบื้องหลังนะครับการทำ สวนทุเรียนหมอนทองของเบยานะครับผู้เป็นเจ้าของสวนนะครับตอนนี้อยู่กับอาแบที่มีชื่อว่า
ยาเหมือนกันครับ
เบยาเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นทีมงานของเบยาเจ้าของสวนนะครับก็
ครับผม
เขาจะคลุกคลีอยู่กับ
อ่า
สวนทุเรียนเนี่ย
ตลอดปีฮะอยู่ทุกปีเลย
ทุกปีเลยนะครับแล้วก็ดูแลสวนทุเรียนทั้งหมดกี่ไร่ครับตอนนี้
ครับผม 8 ไร่ฮะ
ถ้าเป็นต้นนะกี่ต้น
ได้10 ต้น
80 ต้นนะ
นี่ให้ผลผลิตแล้ว
ประมาณนั้นนะฮะ
เราดูแลทุเรียนช่วงไหนเป็นพิเศษครับแบ
ก็ช่วงตั้งแต่ออกดอก
อ๋อพอเริ่มจากเขาออกดอกมานี่เราก็ต้องทีมงานเราก็ต้องเดินสำรวจเดินดูแลแล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่สำรวจ ทุกต้นเลยครับ
แล้วเราจะต้องดูแลยังไงแบบช่วงที่ว่าออกดอกอะไรแรก
สังเกตดูจาก เชื้อราหรือว่าเชื้อโรคหรือว่าปัญหาของต้น ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่งแต่เราจะได้ดูแลถูกต้องครับ
อืม เรียกได้ว่าเดินดูประกบแต่ละต้นเลย
ครับผม
ถ้าเจอต้นไหนมีปัญหาแล้วก็
จะ
ทำการแก้ไข
แก้ไขได้เลย
อ๋อแล้วพอมันสลัดดอกปุ๊บกลายมาเป็นลูกเนี่ย
การมาเป็นโรคเราต้องพ่นยาก็
ต้องดูแลอะไรต่อ
ฆ่าแมลงก่อน
พ่นยาฆ่าแมลงคือพ่นที่ตัวลูกเลยใช่ไหมแบ
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็มีการคัดเลือก
คัดเลือก
ลูกด้วย
ลูกด้วย
หมายความว่าต้องตัดลูกบางลูกออก
ครับผม
แล้วเราพิจารณายังไงในการที่จะตัดลูกออกไป ตัดทิ้งอ่ะ
ดูลูกที่ว่ามันแข็งแรงกว่าเพื่อนอ่ะ แล้วก็ทรงแล้วก็ไซส์ น้ำหนัก
แล้วในหนึ่งกิ่งเนี่ยเราควรจะไว้ลูกทุเรียนเนี่ยประมาณกี่ลูกนะ
ดูตามขนาดของกิ่งถ้าเกิดว่ากิ่งประมาณ
ตามมาตรฐานแล้ว
ต้นขาหรือว่าต้นแขนก็คือประมาณ 4-5 ลูกได้
อ๋อต้องดูขนาดกิ่งเป็นตัวตั้งก่อนนะ
ครับผมแล้วก็ระยะห่างของลูกด้วย
ระยะห่างของลูกด้วย
ครับผม
ทุกอย่างต้องคำนวณหมดเลย
คำนวณหมดเลยครับ
คำนวณด้วยสายตาเราเนี่ยนะแล้วก็ทำการตัดแต่ง
ครับผม ใช่
พอเราตัดแต่งได้เสร็จปุ๊บก็ยังไงต่อไป ดูแลอะไรต่อ
ดูแลก็ ตัด ทุกอย่างนะก็ต้องปลูกเงื่อนปลูกอะไร
แล้วก็ประคบประหงมลูกทุเรียนตั้งแต่ลูกเท่านี้นะ
โยงกิ่ง เท่านี้แหละฮะก็คือเท่าตั้งแต่ออกดอกมา
จนมัน เต่าดอกมาเลยดูทุกวันไหมแบ
ครับผม ทุกวัน
ต้องเดินดูทุกวันเลย
ครับผม
โอ้โห
ก็คือถ้าเกิดว่าทำหลายๆแปลงก็คือต้องสลับ
สลับกันนะ
ลูกน้องไปนู่นบ้างอันนี้มั่งก็คือต้องครับผม
ผัดกัน ก็คือตามมาตรฐานแล้วเนี่ยคือ120 วัน
ครับผม
ก็ประมาณว่าเราก็ต้อง
ดูสภาพอากาศก่อน
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าฝนเยอะ แรงก็คือระยะกันไม่เหมือนกัน แรงก็คือมากกว่า120วันก็คือถ้าเกิดว่าแรงก็คือ
ครับ
ประมาณ120วันก็คือประมาณนั้นอ่ะ
แล้วพอมาถึงช่วงนี้ช่วงที่เรามาวันนี้ในที่ผมมาเนี่ยคือเป็นช่วงที่ผลทุเรียนมีอายุประมาณสัก80 วันนะเบยาบอกนะ
ประมาณนั้นนะครับ
เราต้องเข้าสู่กระบวนการเรียกว่าโยงเชือก
โยง เชือกโยงกิ่งอะไรทุกอย่าง
นี่วันนี้คือเราโยง ไม่หมดที่ใช่ไหมครับแบบ
ยังไม่หมดครับ
ทยอยโยงเรื่อยๆ
ทยอยครับผมเพราะว่าบางต้นแต่ละต้นมันต่างกันก็คือ
วันละนิดวันละหน่อย อ๋อ
ต้นนี้ประมาณออกดอกก่อนหรือว่าหลัง
ครับ
เราสามารถ ทยอยได้
แล้วอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างครับแบงค์ขอดูหน่อย
มีเชือก นี่ครับ
เขาเรียกว่าเชือกอะไรไป
เชือกพลาสติกของเขาเรียกว่าริบบิ้น
เชือกพลาสติก อุ้ยผู้ชม
สามารถเรารับประมาณ50 กิโลได้ครับตัวนี้
นี่ไม่ขาดเลยนะโอ้โหปวดแขนเลย
ไม่ขาดครับ <laughs>
นี่รับน้ำหนักได้สบายๆเลยนะ
สบายๆเลยครับ
อ๋อแล้วก็ขึ้นไปผูกวิธีการผูกก็คือเหมือนผูกยังไงก็ได้ผูกให้ติดนะ
อย่า ไม่ได้ครับเพราะว่าอย่าให้แน่นเกินกิ่งมันอะ
เอ้า ผูกอ๋อผูกแน่นก็ไม่ได้
ไม่แน่นไม่แน่นเลย
อ๋อให้หลวมๆเลย
รวมๆมาเลยเพราะว่าเวลาลมมามันจะเล่นได้
ในส่วนของกิ่ง อ๋อให้มันได้เล่นตัวจะได้ไม่หัก
เล่นตัวได้ใช่
และอีกส่วนปลายที่เราจะไปผูกเข้ากับลำต้นล่ะ
ก็คือต้องไปโยงกิ่งที่ว่าใหญ่ๆที่ว่าแข็งแรง
อ๋อ
มันจะได้ช่วยกันเนี่ย
ช่วยกันพยุงนะเรียกได้ว่าต้นนึงนี่คือแบบสายริบบิ้นเชือกนี่พันกันมั่วหมดเลย
ใช่ครับ เหมือน ใช่ครับ
แบยาบอกกับผมว่าแบยาเริ่มปลูกทุเรียนมากว่า 30 ปีแล้ว ปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเพียงอย่างเดียว สมัยนั้นนะครับคนปลูกทุเรียนกันน้อย ทุเรียนหมอนทองมีราคาเพียงกิโลกรัมละ 8 บาท ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทานทุเรียน เลยทยอยปลูกมาเรื่อยๆนะครับ หลายร้อยต้นจนถึงปัจจุบันครับ และไม่คาดคิดว่าทุกวันนี้ทุเรียนจะเป็นที่นิยม และมีราคาสูงจนน่าตกใจ อันนี้ถือเป็นเรื่องที่โชคดีของเรา
ต้นนี้อายุกี่ปีครับพี่ยา
อายุ30 ปี
30 ปีนะครับโอ้โห
30 กว่า 2530 วันที่ปลูกนะ
สวนนี้เนี่ย
ครับ
ต้นทุเรียนเนี่ยอายุประมาณ30 กว่าปี
ครับ
เป็นสวนที่พยาปลูกเองกับมือตั้งแต่เล็กเลยสมัยนั้น
ปลูกเองครับ ครับ ครับ
ทุเรียนยังไม่แพงนะทำไมพยาปลูกขนาดนี้ครับ
ชอบกินทุเรียน ครับ
ตอนนั้นไม่คิดว่าทุเรียนจะแพงเลยนะพยา
ไม่คิดเลย
ช่วงนั้นสมัยนั้นคือผลไม้อะไรแพงสุดพยา
ผลไม้อะไรไม่มีอะไรแพงสักอย่างเลย
ไม่มีอะไรแพงเลยนะ
สตอก็ไม่แพงเงาะก็ไม่แพง
<laughs> ลองกองครับเบีย
ลองกองในช่วงนั้น100 บาท
100 บาทนะแล้วทุเรียนสมัยที่เบียปลูกแรกๆสมัย
ใช่100 บาท
นั้นกี่บาทกิโลนึง
กิโลนึงประมาณ8 บาท
ผู้ชม <laughs> ปีพศอะไรครับเบีย
2530
2530 นะครับเป็นพศที่เบียเริ่มปลูกทุเรียนตอนนั้นกิโลกรัมละ8 บาททุเรียนหมอนทอง
8 บาท ครับ
โอ้โหแม่เจ้า <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับกิโลละ8 บาทตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับเบียตลาดนะ
แต่ตลาด150
150นะครับโอ้โหคุณผู้ชม
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าทุเรียนจะราคา พุ่งขึ้นเร็วขนาดนี้เบยานะตอนที่เบยาปลูกตอนนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นขนาดนี้
ครับครับ ไม่คิด ชอบกิน
ชอบกินก็คือปลูกที่เราอยากกิน
ปลูกแล้วอยากจะแบ่งให้ญาติญาติ
คิดแค่นั้นเองสมัยนั้น
แค่นั้นครับ
แต่ว่าปลูกเยอะด้วยนะ
หลายไร่เหมือนกัน
<laughs> หลายไร่นะ
ครับครับ
พอตอนนี้มันก็เป็นผลดีต่อยุคนี้เลยเบยานะก็ทำให้เบยานี่ก็มีสวนทุเรียนที่มีต้นทุเรียนใหญ่ๆเยอะแยะมากมายทีนี้ต้นทุเรียนใหญ่เนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตมากกว่าทุเรียนเล็ก
ครับครับ ครับ
นะครับเกษตรกรรายใหม่ที่ปลูกเนี่ยก็อาจจะได้ผลผลิตที่ยังไม่มากนะครับแต่สำหรับเบยาแล้วนะครับ30 กว่าปีนะครับ
ครับ
<laughs> ต้นทุเรียนเบยาแก่มากก็แต่ละคนแต่ละต้นนะครับ ทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับแล้วก็ลูกเต็มต้นเลยครับ
ปัจจุบันนะครับเบยาเปรียบเสมือนปราชญ์ชาวบ้านผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสวนทุเรียนและคิดค้นทดลองผสมปุ๋ยด้วยตนเองจนได้ผลดีกับต้นทุเรียนครับสะสมประสบการณ์ด้านการทำสวนทุเรียนมากว่า30 ปีจึงเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆเกษตรกรรายใหม่ในพื้นที่ได้อย่างดีครับและเป็นที่รักของคนในชุมชนเบยายังแอบกระซิบอีกนะครับว่าแต่ละปีเบยามีรายได้จากการขายทุเรียนไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาทเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ปีที่แล้วเนี่ยสวนทุเรียนของเบยาเนี่ยได้ผลผลิตกี่ตันครับ
14 ตัน
14 ตันนะครับรวมเป็นหมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ ครับครับมันทอนหมดเลย
และปีนี้คาดว่าจะมากกว่า14 ตันหรือเปล่าครับ
ปีนี้คาดว่ามันน้อยกว่าปีที่แล้วประมาณ10 ตัน
ทำไมครับเบยา
เพราะฝนตกเยอะ
อ๋อฝนตกนี่มีผล
มีผล ทำให้ดอกร่วง
ดอกร่วงแต่
แต่ของใบยานี้ ทุเรียน พ่นทางใบดึงยอดนี้
ครับ
สารอาหารครบ
ให้สารอาหารครบ
ครับ
คุณผู้ชมครับเมืองไทยนับว่าเป็นดินแดนแห่งผลไม้เนื่องจากความหลากหลายของชนิดผลไม้ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกมาทั้งปีบางอย่างก็มีให้กินตลอดทั้งปีบางอย่างก็มีเฉพาะฤดูเท่านั้นอย่างเช่นทุเรียนนะครับที่ส่วนใหญ่จะมีให้กินเฉพาะช่วงฤดูร้อนและต้องถือว่าทุเรียนนั้นนะครับเป็นผลไม้ที่เชิดหน้าชูตาของไทยอย่างหนึ่งจนได้รับการยกย่องให้เป็นราชาผลไม้ด้วยชื่อเสียงและกลิ่นเฉพาะตัวที่ขจรกระจายไปไกลจนต่างชาติบางคนถึงกับต้องลงทุนบินมาเพื่อลิ้มลองทุเรียนไทยของเรานั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
คุณลำบากปากตก